รู้ไหมครับว่าเครื่องปรุงที่หากินง่าย ร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวราดแกง หรือที่บ้านเรา ร้านสะดวกซื้อ หากินได้ง่ายมาก มีแทบทุกที่ เรากินแทบทุกมื้อ พริกน้ำปลา มันมีอันตรายซ่อนอยู่ เป็นยังไง เดี๋ยวนี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับคนที่สนใจเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่า Anti-Aging and Regenerative Medicine สามารถกด Add Friend กด Follow กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ พริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เป็นอาหาร เอ้ย เป็นเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัวคนไทย หากินแทบได้ทุกที่ ผมคิดว่าทุกร้านอาหารมีหมดนะครับ ร้านอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอ่อ ทำที่บ้านเองนะครับ หรือง่ายที่สุดเลยนะ เข้าร้านสะดวกซื้อก็ยังมีเลยพริกน้ำปลานะครับ เป็นเครื่องปรุงที่เรากินแทบทุกวันนะ คือเผลอๆแทบทุกมื้อซ้ำนะ มันมีอันตรายซ่อนอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ลองนึกภาพนะ จินตนาการนะว่าในถ้วยพริกน้ำปลานะครับ มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูในส่วนประกอบต่างๆก่อนนะ ใน ในส่วนประกอบของพริกน้ำปลานะครับ อย่างแรกแน่นอนน้ำปลานะครับ อันต่อมาพริกขี้หนูนะครับ จะเป็นสีเขียวสีแดงก็แล้วแต่นะ อันถัดมากระเทียมนะครับ อันถัดมาหอมแดง อันถัดมาน้ำตาลทราย อันถัดมา มะนาวนะครับ อันนี้คือแบบจัดเต็มนะ ทั้งหมดของสูตรของพริกน้ำปลานะครับ แบบจัดเต็มนะครับ ทีนี้พออันนี้คือพริกน้ำปลาใช่ไหม ไอ้เมื่อกี้คือส่วนประกอบ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ในส่วนมาพูดถึง nutrition fact นะนะ อย่างแรกมาดูรายละเอียดของน้ำปลานะครับ น้ำปลาแน่นอนส่วนประกอบหลักเลยก็คือเกลือโซเดียมนะครับ เป็นส่วนประกอบหลักเลย ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันเล็กน้อยมากนะครับ อันถัดมานะครับ พริกขี้หนู พริกขี้หนูเนี่ยส่วนประกอบ หลักๆเลยนะที่เราสนใจนะครับ เป็นเป็นสารพฤกษเคมีที่อยู่ในนั้นก็เรียกว่าแคปไซซินนะครับ มีฤทธิ์ทำให้บรรเทาหวัดหายใจสะดวกขึ้น ลดการอุดตันของหลอดเลือดนะครับ ลดคอเลสเตอรอล ลดความเจ็บปวด ทำให้อารมณ์ดี แล้วก็รวมถึงมีวิตามินซีด้วยนะนะครับ อันถัดมานะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียมเนี่ยมีไดซัลไฟด์ มีอะลิซิน มีอะลิอินนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นส่วนหลักๆเลยที่เราได้รับมาจาก กระเทียมนะครับ ถามว่ากระเทียมมีไอ้พวกสารสามตัวนี้มันมีฤทธิ์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่มันจะทนุบำรุงนะครับ หลอดเลือด แล้วก็หัวใจนะครับ อันถัดมานะครับ หอมแดง หอมแดงมีอะลิซินนะครับ มีเคอร์เซลินนะ มีโพรพิลไดซัลไฟด์ มีโคมารินนะครับ เอาเป็นว่าชื่อแปลกๆยากๆไม่ต้องไปสนใจ มาดูฤทธิ์ของมัน ฤทธิ์มันเกี่ยวกับการต้านการอักเสบ ลดการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ อันถัดมามะนาว มะนาวก็ง่ายๆเลย มีวิตามินซี เป็นกรดอะซิติก กรดมาลิก กรดแอสคอบิกนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลคือน้ำตาลแหละ แต่เอาง่ายๆตามสูตรแล้วอะพริกน้ำปลา มันไม่มีบ้านไหนที่แบบ หวานนำถูกไหมเราไม่ได้เราไม่ได้ทำน้ำน้ำปลาหวานถูกไหมมันคือพริกน้ำปลาเพราะฉะนั้นใส่น้ำตาลก็ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับนิดหน่อยแทบไม่ได้รับไม่ต้องไปสนใจนะครับทีนี้อ่ะ ทีนี้มาเชื่อมโยงกันว่าอันนี้คือภาพของพริกน้ำปลานะครับเมื่อกี้เราพูดถึงรายละเอียดของส่วนต่างๆแล้วเราเอาส่วนต่างๆเนี่ยมาดูรายละเอียดของ Nutrition Fact สุดท้ายเราจับโยงกลับไปที่พริกน้ำปลาถ้วยหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง สมมุตินะครับถ้วยพริกน้ำปลาเนี่ยมีส่วนประกอบอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าเนาะ เราตักขึ้นมาเลยนะ ไม่มีการแบบเกลี่ยเอาทั้งหมดทั้งหมดเลยนะทั้งเนื้อทั้งอะไรหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนเนี่ยส่วนประกอบหลักในหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย คือเกลือโซเดียมเลยครับ เกลือโซเดียมที่อยู่ในหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยจะมีค่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่ร่างกายเนี่ยเราควรจะได้รับในแต่ละวันนะครับ เยอะไหมเยอะมาก และอันนี้แหละคือความอันตรายของ พริกน้ำปลาที่มันซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังนะครับมาดูส่วนประกอบอันต่อมาคือว่าไอ้พวกสารพฤกษเคมีต่างๆที่มันอยู่ในพริกอยู่ในกระเทียมอยู่ในหอมแดงอยู่ในมะนาวนะครับ อันนั้นมันก็มีผลดีอยู่แล้วมันมีผลดีเรื่องเอ่อทำให้หลอดเลือดหัวใจมันทำงานได้ดีนะครับทำให้บรรเทาอาการหวัดหายใจสะดวกขึ้นลดคอเลสเตอรอลลดความเจ็บปวดนะครับ ยับยั้งการอักเสบต่อต้านการอักเสบนะครับต้านเชื้อแบคทีเรียอันนั้นคือผลของไอ้พวกกากๆคือหมายถึงไม่ใช่กากๆสิผลของไอ้พวกเอ่อคือเวลาเราตักออกมาใช่ไหมส่วนของน้ำคือน้ำปลาส่วนที่เป็นของเนื้อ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 ก็คือพวกนั้นนะก็คือเป็นผลดีของ อ่าที่เราได้รับมาจากสารพฤกษเคมีที่อยู่ใน พริกอยู่ในกระเทียมอยู่ในหอมแดงอยู่ในมะนาวนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นหลักเลยประเด็นหลักก็คือว่าการที่เราตักพริกน้ำปลาขึ้นมาหนึ่งช้อนนะครับแค่หนึ่งช้อนนะ เราจะได้รับโซเดียมนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราควรจะต้องได้รับแต่ละวันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสมดุลความพอดีอยู่โซเดียมไม่ใช่ไม่ดีนะถ้าเราได้รับน้อยเกินไปร่างกายก็ไม่ดีมีปัญหาอีกแต่ปัญหาทุกวันนี้ของอาหารในเมืองไทยอาหารไทยเครื่องปรุงไทยพริกน้ำปลาที่หากินแทบทุกที่กินทุกวันแทบทุกมื้อนะครับคือการที่ได้รับโซเดียมที่มากเกินไปนะครับทีนี้ผลของการได้รับโซเดียมมากเกินไปมีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนนะครับน้อยเกินไปก็ไม่ดีมากเกินไปก็ไม่ดีทีนี้ผลเสียที่มากเกินไปนะครับมันทำให้ความดันโลหิตสูงอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อถัดมาไตทำงานหนักขึ้นนะครับเสี่ยงที่ทำให้ไตเนี่ยพังนะแต่ไตวายอ่ะมีปัญหาแน่นอนนะครับอันถัดมาหัวใจก็ทำงานหนักขึ้นก็จะเสี่ยงที่ทำให้หัวใจเนี่ยมีปัญหานะครับอันสุดท้ายก็คือทำให้ตัวมันบวมนะครับตัวมันบวมก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับตัวผอมไอ้ตัวตัวเหี่ยวก็ไม่ดีตัวบวมก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ เรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังเลยในการ กินเครื่องปรุงนะครับพริกน้ำปลาที่อยู่คู่ครัวคนไทยมีแทบทุกที่กินแทบทุกมื้อนะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างแค่ว่าตักหนึ่งช้อนนะ แล้วเคยไหมเคยเห็นนะเพื่อนผมเนี่ยบางทีผมเคยเห็นนะ คือทุกมื้อเนี่ยลองนึกภาพสมมติวันหนึ่งเรากิน อาหารสามมื้อเนี่ย แล้วเขาตักพริกน้ำปลานะสมมติเนี่ยสามมื้อเนี่ย อ่ะตีว่าสองในสามแล้วกัน สอง สองมื้อมีการใส่พริกน้ำปลานะแล้วเขาตักนะตักมาปุ๊บหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยแล้วราดลงไปในข้าวอ่ะ โอ้โหเท่ากับว่า ในวันนั้นเนี่ยเขาได้รับโซเดียมที่มากกว่าที่ร่างกายต้องการมากๆนะครับคือมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผลเสียที่เมื่อกี้ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือผลที่ตามมาของการที่เราแบบ บางทีเราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะมันเป็นอาหารที่มันเป็นเครื่องปรุงที่มันอยู่ใกล้ตัวหากินได้ทุกที่แล้วก็ติดตัวเอาง่ายๆคือ ซื้อข้าวอะไรก็แล้วแต่ก็ขอเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสาระสำคัญนะครับของวันนี้ คือทุกครั้งนะที่เราเห็นพริกน้ำปลานะให้เราตั้งสติเลย เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดคือเหตุและก็ผลนะครับสุดท้ายมาสู่ของวิธีการที่เราจะทำนี่คือว่า พอเวลาเราเห็นพริกน้ำปลานะให้เราตั้งสติ มันมีอยู่ทุกที่นะครับพริกน้ำปลาทุกมื้อแทบจะทุกอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ย เราให้รู้เลยว่าถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยนะ มันปาไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการแล้วในส่วนไอ้ที่มันเป็นเนื้อเนื้อของส่วนที่เราต้องการนะอันนั้นคือส่วนที่เราต้องการมากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้ว่าทุกครั้งที่เราเห็นเครื่องปรุงคู่ครัวคนไทยอย่างพริกน้ำปลาเนี่ย ใกล้ตัวนะครับทุกมื้อเนี่ยให้ตั้งสตินะ เวลาตอนที่เราส่วนที่เราต้องการจาก พริกน้ำปลาเนี่ยคือส่วนที่มันเป็นเนื้อเนื้อส่วนที่มันเป็นสารพฤกษเคมีที่อยู่ในพริกเขียวพริกแดงนะครับหอมแดงกระเทียมนะครับมะนาวอันนั้นคือส่วนที่เราต้องการมากนะครับให้ทำอย่างนี้ครับ ตักขึ้นมานะเนื้อขึ้นมานะครับแล้วก็กรองน้ำออกไปนะครับน้ำปลาออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีนะ ก็ คั้นๆมันหน่อยคั้นๆในพวกน้ำเกลือเนี่ยน้ำปลาเนี่ยออกไปนะครับเพราะส่วนที่เราอยากจะได้มากที่สุดคือสารพฤกษเคมีที่อยู่ในเครื่องนั่นแหละนะครับแล้วเราก็มาราดนะครับแล้วก็เวลากินเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรุงทุกมื้อนี่นี่เรายังไม่นับนะลองนึกภาพนะ นี่เฉพาะเครื่องปรุงนะ เรายังไม่นับรวมถึง ไอ ของที่เขาปรุงมาอยู่ในอาหารที่เรากินอยู่แล้วอ่ะอันนี้เฉพาะเครื่องปรุงที่เราแอดเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตักเฉพาะกากเลยอ่ะตักเฉพาะเนื้อของมันแล้วก็บีบเอาน้ำปลาออกไปให้เยอะที่สุดนะครับอันนั้นคือส่วนที่เราต้องการนะครับ ถ้าฟังคลิปนี้นะครับดูแล้วรู้สึกชอบรู้สึกเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆก็กดแชร์ แล้วถ้าสนใจเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมก็กด subscribe กด follow นะครับ แล้วถ้าใครที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด see first ไปได้เลยครับ